สวัสดีสวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Mister Phoops Channel นะครับ วันนี้เรากลับมาแล้วกับ IELTS Content นะครับ วันนี้เดี๋ยวผมจะมาสอนวิธี ว่าเราจะ describe trend ยังไงนะครับ describe trend คือเวลาเขาให้ line graph มา กราฟมันขึ้น มันขึ้นเท่าไหร่ มันขึ้นไปถึงไหน แล้วก็มันลง มันลงเท่าไหร่ มันลงไปถึงไหน มันไม่ลง มันอยู่เฉยๆ มันไม่ได้ขึ้นหรือลง หรือว่ามัน fluctuate ไปมา เราจะ describe ยังไงนะครับ โอเค ดูเลยนะครับทุกคน คือแน่นอนว่าแบบถ้าเราเก่งภาษาอังกฤษเราก็จะสามารถเขียน describe ได้จากกราฟเลย แต่ว่าผมอ่ะไม่เก่งผมก็เลยต้องจำวิธีจำกราฟ แล้วก็จำว่าถ้าเราเจอกราฟแบบนี้จะ describe ยังไง ผมมีทุกรูปแบบเลยนะครับ ทุกรูปแบบเลย มาพร้อมนะครับ เริ่มมาเลยแล้วกัน แบบแรกถ้าสมมุติว่าเป็น line graph อันนี้หมายถึง line graph นะ เราอยู่ใน topic line graph นะครับ ถ้ามันขึ้นแบบเร็วมาก ถ้ามันขึ้นเร็ว อ่า จำประโยคนี้ไปเลย แบบที่สองคือ ถ้ามันขึ้นแบบปานกลาง ถ้ามันขึ้นปานกลางจำประโยคนี้ไปเลย เดี๋ยวผมพูดนะ อันนี้เดี๋ยวผมเขียนมาก่อนว่าต้องจำอะไรบ้าง แบบสุดท้ายคือ ถ้ามันขึ้นแบบนิดเดียว เราต้องเขียนยังไง เนาะ ไม่ได้แบบสุดท้ายดิ แต่ไม่ท้ายสุด เออ <laughs> แบบถัดมาคือถ้ามันลงก่อน แล้วมัน rebound ขึ้นไป เราจะเขียนว่ายังไง โอเคนะครับ ผมได้อัดไว้ไหมเอ่ย โอเค อัดนะ โอเค สุดท้ายก็คือถ้าเกิดว่ามันไม่ขึ้นไม่ลง มันอยู่ตรงๆ แล้วค่อยขึ้น เราจะเขียนว่าอะไร เห็นเนาะ อันนี้คือแบบขึ้นนะครับ แบบ rise เราจะมีแบบ fall ด้วย เดี๋ยวเดี๋ยวต้องจำแบบ fall เข้าไปด้วยนะครับ เดี๋ยวผมจะเล่าแบบ fall อันนี้มาแบบ rise กันก่อน มาเริ่มกันเลย ถ้าเราเจอมันขึ้นเร็วมาก ถ้าเราเจอเทรนที่มันขึ้นแบบกราฟที่มันขึ้น จากต่ำไปสูงเร็วมาก อ่ะ เราจะบอกว่า there was a rapid surge เห็นนะครับ vocabulary นี่คือผมคัดมาแล้ว แล้วมันได้เจ็ดแน่นอน อ่ะ เราต้องใช้ past tense นะครับ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้ว line graph มันจะอยู่ในอดีตนะครับ line graph ที่เขาให้มาจะอยู่ในอดีตทั้งหมดเลย There was a rapid surge แปลว่ามันขึ้นเร็วมาก in อ่ะ นี่ก็ไปเติมเองนะครับ มันแล้วแต่กราฟ สมมุติว่ามันเป็นกราฟเกี่ยวกับผู้หญิงดูดบุหรี่ก็ in number of women smoke อ่า women who smoke โทษที women who smoke เป็นกราฟเกี่ยวกับว่าจำนวนของผู้ดูดบุหรี่ผู้หญิงผู้ชายประมาณนั้น There was a rapid surge in women who smoke อันนี้คือไปเปลี่ยนแล้วแต่กราฟเอาเองนะครับ During the first fifteen year อ่าถ้าใน สิบห้า ปีแรกเนี่ย ผู้หญิงดูดบุหรี่ มันขึ้นเร็ว เราก็เขียนว่าอย่างนั้น of the period อ่ะเหมือนกันนะครับ บางทีมันจะไม่ได้ fifteen year เราก็ไปเปลี่ยนเอาเองฮึบเดี๋ยวผมเปลี่ยนสีให้ก่อน อาจจะเป็น สิบ ปี ห้า ปี แล้วแต่ โอเค Growing from just under หนึ่งร้อย คน to a peak of above สามร้อย smoker อ่า smoker นี่ก็ไปเปลี่ยนเอาเองนะครับ ถ้าเกิดเป็นคนหรือเป็นจำนวนสัตว์อย่างนี้เราไปเป็น สามร้อย animals อะไรอย่างนี้ By หนึ่งเก้าเจ็ดห้า สังเกตนะครับ ทุกครั้งที่เราจะเขียนอธิบายอะไรก็แล้วแต่เราจะต้องเขียนเทรนก่อนว่ามัน rapid surge ว่ามันขึ้นเร็วมาก แล้วก็ต้องเขียนไปด้วยว่ามันขึ้นจากเท่าไหร่ไปเท่าไหร่ โดยด้วยระยะเวลาเท่าไหร่ทุกครั้งนะครับ ทุกครั้งที่เราเราเขียนอ่าหรือเรา basically เราจำประโยคนี้ไปเลย ใช้ได้กับทุกอันแค่ไปเปลี่ยนสีแดงให้เข้ากับ passage แค่นั้นเองโอเคเนาะสีแดงอ่าถ้าอ่านโดยรวม There was a rapid surge in women who smoked during the first fifteen years of the period, growing from just under one hundred to a peak of above three hundred by หนึ่งเก้าเจ็ดห้าอ๋อไอ้หนึ่งร้อยกับ สามร้อย นี่ก็เป็นตัวเลขที่เราต้องไปเปลี่ยนเอาเองด้วยนะครับ แล้วแต่ แล้วแต่ passage อ่ะแต่นั่นแหละ เวลาเราเจออะไรที่ขึ้นเร็วๆ ใช้อันนี้ไปได้เลย ถัดมาถ้าเราขึ้นแบบ moderate มันจะมีแบบกราฟที่มันขึ้นเร็วขึ้นช้าขึ้นแบบ moderate แปลว่าขึ้นปานกลางใช่ไหมอ่ะแล้วส่วนใหญ่เนี่ยไอ้ตรง moderate เนี่ยมันจะไม่ใช่มีแค่อันเดียว มันจะมี category สองอันที่ขึ้น moderate เช่นแบบ women who smoke men who smoke แล้วก็มีแบบ children who smoke เอ่อ young chil- young children who smoke หรือ young หรือว่าแบบเด็กแรกเกิดอ่ะสมมติว่ามีมีจะมีสอง category ที่ขึ้น moderate ที่มันขึ้นอยู่ตรงกลาง ส่วนใหญ่มันจะมีแค่ สอง อันนะครับ เพราะฉะนั้นผมก็เลยจำไปเลยว่า เวลาเราเขียนอะเราเขียนว่า both A and B สมมุติว่ามีสอง category ที่ขึ้น moderate ที่แบบขึ้นค่อยๆขึ้น saw only a moderate rise In their percentage. The former grew from sixty-five percent to sixty-nine percent เลขสวยครับ หกสิบเก้า by twenty ten. While the latter experiences experienced โทษที ed a total increase of only one percent during the given period. โอเค อ่ะ เขาบอกว่า both A and B saw only a moderate rise in their percentage แปลว่า A and B ขึ้น ค่อยๆขึ้น เนาะ เราไปเปลี่ยน A and B เอาเองนะ สีแดงที่ผมวงไว้คือเราไปเปลี่ยนเอาเองให้เข้ากับ passage อ่ะ ที่เหลือสีดำคือ copy ใช้ได้กับทุกอัน The former grew from the former แปลว่า อันแรกก็คือ A นี่นะครับ A เนี่ยโตจาก หกสิบห้า เป็น หกสิบเก้า ภายในปี สองพันสิบ อ่ะ สองพันสิบ คือตอนที่ A มันอยู่ที่ หกสิบเก้า นะครับ เนาะ While the latter the latter คือ B B experience a total increase of only one percent during the given period เพราะฉะนั้นเราแค่เปลี่ยนตัวเลขสีแดงแค่ตรงเนี้ย แล้วก็เปลี่ยน category จบเลย เห็นไหม เจ๋งไหม เจ๋ง ใช่ไหมล่ะ กูก็ว่ามันเจ๋ง ผมคิดนานมากเลยครับ เอาจริงๆผมคิดนานมาก ผมใช้เวลาหลายเดือนเลย <laughs> อ่ะมา คราวนี้เรารู้แล้วว่า ถ้ามันขึ้นเร็วๆ ต้องพูดยังไง ถ้ามันขึ้นปานกลางต้องพูดยังไง ถัดมาถ้ามันขึ้นช้าๆ ต้องพูดยังไงเอ่ย ถ้ามันขึ้นช้าๆนะครับ เราต้องบอกว่า อ่ะ ผมยกตัวอย่างเป็นประเทศแล้วกัน เป็น category เกี่ยวกับประเทศ both Canada and U S A and the U S A ถ้าเป็น U S A ต้องมี the นะครับ experienced experienced เออ a gradual rise until the early หนึ่งเก้าแปดศูนย์ อืม gradual gradual rise คือขึ้นช้าๆนะครับ ก็คือมีทั้งแคนาดาแล้วก็ ยู เอส เอ ขึ้นค่อยๆขึ้นอ่ะ ว่างั้นเถอะ เราต้องบอกด้วยว่าขึ้นเท่าไหร่เป็นเท่าไหร่อะไรอย่างนี้ with Canada aging population อ่ะสมมติว่าเรากำลัง investigate เกี่ยวกับเรื่อง aging population นะครับจำนวนของผู้สูงอายุ doubling อ่า ถ้ามันเพิ่มขึ้น สอง เท่าก็คือ doubling to fourteen percent หรือไม่ถ้าเกิดว่าถ้ามันไม่ doubling เราก็แค่บอกว่า rising to fourteen percent ก็ได้เนาะถ้ามันไม่ได้ double ก็ rising to fourteen percent and the U S A U S A apostrophe S แปลว่าเราไม่ต้องไปเขียน aging population population ซ้ำแล้ว เพราะว่ามันเขียนมาแล้วนะครับ going up from around nine percent to eighteen percent โอเค เพราะฉะนั้นเดี๋ยวผมจะวงสีแดงที่ต้องเปลี่ยนนะครับ ก็คือคำว่า Canada the U S A ไอชื่อของไอตัว category gradual rise until earlier early หนึ่งเก้าแปดศูนย์ นี้ก็ไปเปลี่ยนปีเอาเองเนาะ With Canada aging population อันนี้ก็เป็นชื่อ category เหมือนกันไปเปลี่ยนเอาเอง rising to fourteen percent ไปเปลี่ยน fourteen percent and the U S A going up U S A apostrophe S ไปเปลี่ยนเอาเองนะครับ ก็เปลี่ยนอาจจะถ้ามันเป็น category อื่นก็คือ category อื่นแล้วก็ apostrophe S เข้าไป going up from around เก้า to สิบแปด ไปจัดไป นั่นแหละ เป็นไง สุดยอด อันนี้คือขึ้นแบบช้าๆ ขึ้นแบบช้าๆ อ่ะ มันจะมีอีก สอง แบบก็คือแบบที่มัน rebound ลงก่อน แล้วค่อยขึ้น ที่มัน rebound เนี่ย เราจะเขียนว่ายกตัวอย่างเป็น aging population เหมือนกันนะครับ สมมติว่าญี่ปุ่นเนี่ย population มันลงก่อน แล้วค่อยขึ้น เห็นเนาะ เราก็จะบอกเขาว่า Japan saw their aging sorry เขียนผิดนิดหน่อย aging population ใครเห็นผมลายมือไม่สวยหรืออ่านไม่ออกก็คอมเมนต์มาได้นะครับ decline and plateau before เดี๋ยวอธิบายว่า plateau แปลว่าอะไรครับ before rebounding Rebounding and skyrocketing into future skyrocketing อ่ะ โอเค ประมาณนี้ ดูนะครับ ดูนะครับ Japan เนี่ย Japan เราไปเปลี่ยน category เอาเอง Japan saw their aging population decline อ่ะ aging population ก็ไปเปลี่ยนเอาเองนะครับ เนาะก็คือ basically มัน decline ก่อน มันลดลดลงมาก่อน อ่า decline and plateau plateau แปลว่าแบบอยู่ที่ต่ำแล้วก็ constant อ่ะแปลว่าแบบมันไม่ได้ขยับไปไหนมัน population มันคงที่ว่างั้นเถอะอ่าฮะก่อนที่จะ rebounding ก็คือขึ้นมา แล้วก็ skyrocketing ก็คือพุ่งสูงขึ้น โอเค ทุกครั้งที่มีการ rebound เราใช้ประโยคนี้ เห็นไหมเปลี่ยนแค่สีแดง Japan saw the aging population decline and plateau โอเค สมมุติว่ามันเป็น category เกี่ยวกับเรื่องสัตว์ในแอฟริกา เขาบอกว่าแอฟริกา saw their animal population decline and plateau before rebounding and skyrocketing แค่นั้นเองนะครับ สุดท้ายแล้วก็คือถ้ามันไม่ขึ้นเลย มันอยู่เฉยๆ แล้วมันค่อยขึ้นตอนสุดท้าย เราจะอธิบายว่าอะไร เราอธิบายว่า although สมมุติว่ามันเป็น category เกี่ยวกับเรื่องของอะไรเดียเอ่อถ่านหินแล้วกันอ่ะ สมมุติว่าถ่านหินเนี่ย มันเพิ่งมาเริ่มใช้กันตอนปี สองพันสิบห้า แต่ก่อนหน้านี้มันใช้พลังงานอื่นตลอด มันใช้พลังงานลมพลังงานอะไรก็ที่อะไรก็เออ นั่นแหละ นั่นแหละ although coal did not start until สองพันสิบห้า โอเค คือ coal แบบไม่ได้ ไม่ได้เริ่มจนกระทั่ง สองพันสิบห้า ไม่มีการใช้ coal เลย เห็นไหมเขาบอกว่า consumption of it quickly rose to หนึ่งร้อยยี่สิบ unit of energy by สองพันสิบเจ็ด ประมาณนี้ สมมติว่านี่ สองพันสิบเจ็ด ปี สองพันสิบเจ็ด เนี่ย มีคนใช้ coal หนึ่งร้อยยี่สิบ ซึ่งมันสูงมาก เห็นเนาะ นั่นแหละ เพราะฉะนั้นคำใช้ประโยคนี้ไปได้เลยนะครับ although เราไปเปลี่ยน category เอาเองนะ จาก coal ก็เปลี่ยนเป็นอะไรก็ได้ did not start until สองพันสิบห้า consumption of it เนี่ยไปเปลี่ยนด้วย อ่า ก็แล้วแต่ว่ามันเป็น category อะไร สมมติถ้ามันเป็นสัตว์ในแอฟริกาก็บอกว่า animal population quickly rose to หนึ่งร้อยยี่สิบ units of หนึ่งร้อยยี่สิบ animals by สองพันสิบเจ็ด ว่างั้นเถอะ นั่นแหละ ง่ายๆ เป็นไงครับ นี่แหละ อันนี้คือการ describe trend ถ้าเกิดว่าเราเจอกราฟที่มันขึ้นนะครับ ที่มันขึ้น ผมยังไม่ได้พูดถึงเรื่องการตกนะครับ เราจำไป ห้า แบบนี้เข้าไปในห้องสอบ แล้วเราก็ไปเขียนที่เราจำเข้ามา แค่นั้นเอง ง่ายๆ แค่นี้ เจ็ดจุดศูนย์ IELTS Writing แน่นอนนะครับ เพราะฉะนั้นฝากกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe กดกระดิ่ง ring the bell ไว้ช่อง Mister Phoops นะครับ content ดีๆอย่างนี้มีไม่บ่อย แล้วก็มีไม่ได้ทุกช่องนะครับ ช่องนี้ดี ก็ฝาก comment ให้กำลังใจกันด้วยครับ เพราะว่าไม่ค่อยมีคนดูเลย โอเค เดี๋ยวคลิปหน้านะครับ ผมจะไปอธิบายว่า ถ้าเกิดว่าเราเจอกราฟที่มันเป็นตกการ fall ผมก็มีวิธีให้จำเหมือนกัน สี่ แบบ เห็นเนาะเดี๋ยวผมจะมาเขียนให้ดู โอเค เจอกันคลิปหน้าแล้วกันทุกคน see you bye bye.